คืนนั้น ขณะที่เอกกำลังเคลิ้มหลับอยู่ในกลดช่วงเวลานั้นเรียกว่า ช่วงเวลาหมาหลับ ซึ่งก็คือช่วงที่ทั้งคนและหมา พากันหลับสนิทมีเสียงลมพัดดัง พร้อมกับเสียงหวีดร้องปนมากับเสียงลม เอกตกใจตื่นเสียงเหล่านั้น นอนฟังเสียงกระทั่งเสียงนาน มาหยุดอยู่ที่หน้าปากถ้ำ แสงจากกองไฟที่ก่อเอาไว้ ทำให้มองเห็น เป็นเสียงของสัตว์ ที่มีลักษณะเหมือนลิงตัวเล็ก หน้าคล้ายเด็กตัวผอมเก่งกาจ มีกรงเล็บแหลมคม อยู่หน้าปากถ้ำฝูงใหญ่ มันร้องเสียงแหลมบาดแก้วหู และพยายามกระโดดเขย่ง เพื่อที่จะเข้ามาในถ้ำ สิ่งที่มองเห็น ทำให้เอกผวาลุกขึ้นนั่ง ตัวสั่นงันงกด้วยความตกใจกลัว หันมาหาพระอาจารย์ที่กำลังนั่งบริกรรมคาถาอยู่จึงขยับเข้ามาแอบดู อยู่ข้างหลังพระอาจารย์ นอกจากฝูงผีเหล่านี้แล้ว ยังมีเสียงเห่ากระโชกของหมาอีกหลายตัว ที่วิ่งกลูกันมา พวกมันมีลำตัวที่ดำสนิทท่าทางก้าวร้าวดุร้าย ดวงตาวาวแดงลุกเป็นไฟ บางตัวเห่ากระโชกบางตัวแยกเขี้ยว พวกมันทำท่าจะพุ่งเข้ามากัดทั้งที่มนุษย์ทั้งสองอยู่ในถ้ำ จึงเข้ามากันไม่ได้ พระอาจารย์ลืมตาขึ้นหันมาบอกเอก
ไม่ต้องตกใจไป มันคือผีลิงค่างกับผีปอบหมาดำ มันรวมพลังกัน คิดจะมาจับเรากิน ไอ้ปอบหมาดำเนี่ยมันวิ่งโคตรไวเลย แล้วมันกระโดดได้สูงมากเลยนะ มันกระโจนขึ้นบนยอดไม้ได้อย่างสบาย แต่ในสายตาพวกมันเนี่ยจะเห็นยันแปดทิศที่หลวงตาเขียนเอาไว้ เป็นเหมือนลวดตะข่ายที่ลุกติดไฟ ก่อประสานตัวกันขึ้นสูง ล้อมรอบเราเอาไว้ทุกทิศ เปลวไฟอาคมมีความร้อนแรงสูง ถ้าสัมผัสโดนนิดเดียว ไฟก็จะเผาพวกมันให้กลายเป็นเถ้าถ่าน ดังนั้นแล้วพวกมันไม่กล้าเข้ามาใกล้หรอก นอกจากว่าพวกมันจะมีปีกบินเข้ามาทางอากาศได้นะ
ขณะนั้นพวกผีป่าหน้าปากถ้ำได้ส่งเสียงร้องกรีดอย่างเจ็บปวด พากันกระโดดเขยงเขยงไปมา หมาปีศาจก็พากันร้องรีบถอยหลังกลู พระอาจารย์จึงบอกเอกอีก
ข้าวสารเสกของหลวงตาที่ซัดออกไปหน้าถ้ำ ก็กำลังสำแดงเดชอยู่ มันกำลังกลายเป็นเหล็กแหลมนับร้อยพันเล่ม พุ่งเข้าทิ่มแทงฝูงผีป่าจนมันทนอยู่กันไม่ได้
แต่ทันใดนั้นเองก็มีสัตว์ตัวใหญ่มหึมาตัวหนึ่ง ก้าวอาดออกมาข้างหน้าฝูงผี มันมาหยุดยืนดูอยู่ที่หน้าปากถ้ำ สัตว์ตัวนี้มีรูปร่างคล้ายคนปนกับค้างคาวลำตัวสูงใหญ่ มีใบหน้าเป็นหมา ถืออาวุธในมือคล้ายเหลาไม้ ที่แหลมคมใช้พุ่งแทงศัตรู พระอาจารย์ถึงกับผงาไปเล็กน้อย คลางเรียกชื่อผีป่าตัวใหญ่นั้นออกมา เมื่อเข้ามาไม่ได้ มันก็จะใช้พิธีพุ่งเหลาเข้ามา มาทำร้ายคนในถ้ำผีลิงตัวเล็กที่เป็นบริวารของมัน ก็พากันพุ่งเหลาตามเข้ามา